สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทองครับจัดกิจกรรมเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี 2567 ภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยครับไปเลยครับ
ดังๆ สวัสดีครับวันนี้เรียนเขาโพธิ์ทองนะครับจัดกิจกรรม แห่เทียนนะครับก็ไปเวียนเทียนที่วัดนะครับ เราจะตั้งขบวนนะครับก็จะไป อยู่ที่ ซอยโรงเรียนนะครับเราจะแห่วัดนะครับซึ่งวัดอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวจะไปตรงนู้นนะครับ ตามนะครับตามเรา
แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด ร้องด้วยสิลูก มาอยู่กับผอหน่อยดีคุณนัน เขามีคนถ่ายแล้วรูปอ่ะ อ๋อเขาให้ไปทางนี้ค่ะ ต้องไปที่โบสถ์ค่ะใช่ เลี้ยวมาเลยลูกเลี้ยวมา ยาวไปเลยลูก
ความยาว เดินหาหลวงพ่อเลยครับไป
ไอ
เขาให้อธิษฐานก็แปลว่ามันพูด
มีหลายๆอย่างแต่ปีนี้มาเราเดินโลกเลย ไม่เป็นไร เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวัน ฟังนะครับ
อมมะนาว
และคณะครูบาอาจารย์ และลูกหลานของเรา ได้ร่วมกันบริจาคจตุปัจจัย ค่าน้ำค่าไฟ ค่าใช้จ่ายในวัดก็ถือว่าเราได้ทำบุญร่วมกันกับวัดเขาโพธิ์ทอง ก็ปีนี้ก็รู้สึกแบบหักไว้นิดนึงนะทุกๆปีเรามาเราเห็น มีหลายๆอย่างแต่ปีนี้มาเราเดินโล่งเลยนะไม่เป็นไร เด็ก ในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวัน หน้า ผู้ใหญ่ในวันหน้าก็คือ แก่ต่อไป ทุกคนปีโมก โดยไม่ได้มัดหมายพระภิกษุที่เป็นพระอรหันต์ 1,250 รูป เป็นวันดีของเรา ก็ปีหนึ่งมีอยู่4 ครั้ง มันเป็นเดือน 3มันเป็นเดือน 6วันอาสาฬหะมันเป็นเดือน 8แล้วก็มีวันอัตมีบูชา ก็4 วันที่เราจะเวียนเทียนกัน ก็ถือว่าลูกหลานทั้งหลายก็ได้น้อมจิตน้อมใจกันเข้ามานะ ร่วมจิตร่วมใจกันถือว่าเป็นเด็กดีในสังคม ไหนใครจะจบปีนี้ยกมือขึ้น มีไหม โอ้
ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยิน
เสียงดังๆหน่อยครับ
ครูบี้ไปไหนครูบี้ ไม่ได้ยินเลย
ดังๆดังๆ เดินครับมาไม่เดินมา เดินตรงๆลูกเดินตรงๆ
มุกย่ำอยู่ที่ก่อน มุกดูหน่อย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย